เรื่องของนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็ AI นะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีกิจกรรมสำคัญอยู่2ส่วน ก็คือในห้องประชุมลักษณะนี้ค่ะในเรื่องของการให้ความรู้จากความเชี่ยวชาญของทางสมาคม จากทีมท่านวิทยากร จากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญญาประดิษฐ์นะคะก็จะมีการส่งเสริมและก็การทำงานมาแล้วในหลายภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ4จังหวัด ภาคเหนือ4จังหวัด ภาคใต้4จังหวัด แล้วก็ภาคกลาง5จังหวัด เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์พิสิทธิ์ได้กล่าวถึงไปแล้วว่ามีที่จังหวัดใดบ้าง ที่สมุทรสงครามก็เป็นอีก พื้นที่สำคัญนะคะที่จะเป็นต้นแบบในการนำความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์เรื่องโดรนมาส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งในโอกาสแบบนี้นะคะในพื้นที่ของอัมพวาเองของสมุทรสงครามเอง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะคะทั้งตัวตลาดน้ำเอง แล้วก็ในส่วนของความตั้งใจของท่านผู้บริหาร ทั้งในส่วนของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะสมุทรสงครามแล้วก็ยังมีท่านรัฐมนตรีนะคะที่กรุณาให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้สำหรับการเปิดตัวนะคะในเรื่องของการนำปัญญาประดิษฐ์มาส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยว หลายประเด็นทางท่านอาจารย์พิสิทธิ์ได้กล่าวถึงไปแล้วว่า อยากเห็นน้องๆนะคะอยากเห็นบุคลากร